ครับเพื่อนๆวันนี้จะพามาซ่อมชุดหูฟังกันนะครับ เนื่องจากเป็นหูฟังที่เราใช้มานานนะครับ มันจะมีปัญหาตรงนี้นะครับ สายมันร่อนออกมาหมดแล้ว สายมันเปื่อยเหลือแต่ สายทองแดงเนี่ยนะสองข้างเลยครับ เดี๋ยวเราจะหาวิธีการซ่อมกันครับ ไปดูกันเลย ที่เราจะใช้ก็จะเป็นท่อหดเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะกะให้สักส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะวัดจากหูฟังมาประมาณนี้ เดี๋ยวก็จะเอากรรไกรตัดนะครับ เอาประมาณนี้แหละครับ สักสองอัน สองข้างไปเลย ตรงนี้ใส่จะต้องผ่าออกนะแล้วก็ สองข้าง ไม่งั้นมันจะเป่าไม่ได้ นี่แหละครับ แล้วก็ ใส่เจ้านี่เข้าไปเลย พอปิดเสร็จใช่ไหม เอาไฟแช็กเผาเลยครับ เป็นการหุ้มสายไปในตัวเลยครับ ลนแค่ให้มันอ่อนๆ แล้วก็เอามือกดๆๆเอานะ เพราะอันนี้มันจะใหญ่กว่าหน่อย ถ้าเราซื้อเส้นเล็กๆกว่านี้มันก็จะพอดีเลย มันก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ตลอดทั้งเส้นเลยนะครับ ลนแล้วจัดแต่งไปเรื่อยๆนะครับให้สายมันสวยๆลนให้มันละลายแล้วก็เอามือบีบๆ นี่เริ่มสวยแล้วครับ แค่นี้ก็เสร็จไปแล้วครับข้างหนึ่งสวยนะครับ พอใช้งานได้อีกนานเลยครับ เหมือนกันนะครับเนี่ยที่มันลอกหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็ทำการหุ้มซะหน่อย ทำแบบเดิมเลยครับ หุ้มแล้วก็เอาไฟแช็กลน ระหว่างลนนี้ต้องใช้ฝีมือหน่อยนะครับให้สายมันสวยๆหน่อยจัดสายให้ดี ร่นแบบพอดีพอดีนะครับอย่าให้มัน นานเกินเดี๋ยวมันจะไหม้สายได้นะ ครับหลังจากที่เราทำสองเส้นแล้วจะเป็นแบบนี้นะถ้าใครมีสีขาวก็ ใช้ท่อหดสีขาวก็จะสวยหน่อยดูดีหน่อย นี่ก็คือใช้งานได้ต่ออีกสักพักหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่มีก็เลยใช้สีแดงไปก่อนนะ เพื่อนๆจาก ฝีมือไม่ค่อยดีครับ ก็ได้แค่นี้ครับเดี๋ยวเราจะลองฟังกันดูครับ เสียงดีเลยครับเพื่อนๆไม่มีปัญหากับสายตัวอื่นด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปิดลำโพงให้ฟังอีกที ครับใช้งานได้ดีครับ ไม่มีปัญหาอะไรครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้กันนะครับเพื่อนๆบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ